ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่แต่งหน้าจัดค่ะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าโทรมไม่กล้าโชว์หน้าสดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านั่นเอง และอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาที่แบบว่านอนดึกนะคะ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่เต็มอิ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งฟ้าเนี่ยก็เลยต้องหาวิธีการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ชอบลองหาวิตามินมาลองทานค่ะ จนมาเจอตัวที่ถูกใจนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Skin Detox นั่นเองค่ะ Skin Detox เนี่ยพอรับประทานเข้าไปใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ย อาการอ่อนเพลียนะหายไปเลยนะคะ เรารู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าขึ้นนะคะ fresh ขึ้นนั่นเองค่ะ ตัว Skin Detox นะคะ มีสารสกัดค่ะ จาก Milkthistle นั่นเอง ซึ่งช่วยขจัดสารพิษออกจากตับนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวฝ้ากระบริเวณช่วงแก้มของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินนะคะ แล้วก็แร่ธาตุค่ะ เป็นตัวช่วยของเรานะคะ ที่บอกว่าช่วยปรับสมดุลในร่างกายทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ ตามคอนเซปต์ของเขาเลยค่ะ สวยหน้าสดนะคะ เผยผิวสวยภายในสู่ภายนอกค่ะ ตอนนี้เนี่ยฟ้าก็ขอตัวไปดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการรับประทาน ตัว Skin Detox นั่นเองค่ะ บ๊ายบาย